สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพวกเราสามคนอยู่กันที่สนามกอล์ฟเขาชีจันทร์กันอีกแล้วค่ะซึ่งที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่วิวสวยนะคะแต่ว่าอาหารยังอร่อยด้วยนะคะซึ่งเราสามคนเนี่ยนั่งกันที่คลับเฮาส์แล้วก็เมื่อกี้นะคะเราสั่งทานกันด้วยอร่อยเนาะ
อร่อยมากค่ะบรรยากาศดี
ใช่ค่ะ
โอ้โหยอด
มากี่ครั้งกี่ครั้งก็สวยเหมือนเดิมค่ะดีมากๆ พี่จีคะอยากจะทราบเรื่องวิตามินหน่อยนะคะคราวนี้คือปกติมันจะชอบทานวิตามินเนี่ยตอนเช้าๆนะคะหลังอาหารเช้าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทานวิตามินได้ตอนไหนบ้างคะ
จริงๆวิตามินเนี่ยมีหลายแบบนะคะคุณมาเรียบางอันอาจจะต้องกินก่อนอาหารบางอันอาจจะต้องกินหลังอาหารบางอันอาจจะต้องกินพร้อมอาหารนะคะอย่างเช่นคุณมาเรียเนี่ยชอบตีกอล์ฟเนี่ยวิตามินอันนึงคุณมาเรียไม่จำเป็นต้องกินเลยก็คือวิตามินดี
อ่าค่ะ
เพราะเดี๋ยวร่างกายเราสังเคราะห์ได้จากแสงแดดเองนะคะ
อ๋อค่ะจริงค่ะ
ค่ะแล้วก็บางคนคุณมาเรียเคยเห็นไหมคะคนคนแก่ที่อยู่บ้านนอกอ่ะอาจมีอันจะกินหรือว่าอาจจะเป็นคนปกตินี่แหละหลังบ้านปลูกสวนออร์แกนิกคือกินข้าวแทนวิตามินบีนะคะกินไข่กินไก่กินโคที่เลี้ยงเองเนี่ยเพื่อเสริมสร้างโปรตีนและมีวิตามินต่างๆเยอะอย่างเช่นพวกธัญพืชอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าหากว่าคุณอยู่ในเมืองต้องทำงานและต้องซื้ออาหารข้างนอกกินเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องใช้วิตามินแล้ววิตามินเนี่ยมีข้ออันนึงนะคะบางครั้งบางคนกินวิตามินแล้วอ่ะ absorb ได้ไม่เท่ากัน
อืม
อันนี้ขึ้นอยู่กับผนังลำไส้เราว่าสะอาดไหม absorb ได้ดีไหมจะดีกว่าไหมถ้าเราจะ กินกลุ่มพวกชาหมักที่มันสามารถดีท็อกซ์ลำไส้ทำให้ผนังลำไส้สะอาดและสามารถ absorb วิตามินได้เนี่ยอันนี้ก็ช่วยได้อีกระดับหนึ่งค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ก็ถ้าเกิดว่าพูดด้วยเรื่องวิตามินนะคะ ในแบบฐานะที่เมย์เป็นนักกอล์ฟนะคะแล้วก็เมย์อยากจะถามพี่จีนนะคะว่านักกอล์ฟเนี่ยเขาจำเป็นต้องมีวิตามินบำรุงไหมคะ
อืมจริงๆวิตามินก็คือต้องมีอาหารให้ครบห้าหมู่มี วิตามินต่างๆเนี่ยในกระแสเลือดให้ครบครันแต่ถ้าเป็นนักกอล์ฟที่ดีอ่ะเมย์จะตีไกลอะไรพวกนี้พี่ว่ามันอยู่ที่วินัยของของคุณเมย์ละ
ค่ะ
ว่าคุณอ่ะจะซ้อมบ่อยไหมเวลาคุณซ้อมไปแล้วเนี่ยคุณกินโปรตีนคุณเสริมสร้างกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยดีไหมมันก็จะช่วย support กันคือใดๆนะนอกจากวินัยนอกจากการออกกำลังกายเนี่ย
ค่ะ
การกินเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ
อื
อืมค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอ่อ
มค่ะ
นักกอล์ฟหรือว่านักกีฬาเนี่ยค่ะพี่จี๊ดการที่เขาออกกำลังกายเยอะๆหรือว่านักกีฬาที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆเนี่ยก็ยิ่งต้องทานวิตามินให้เยอะกว่าคนปกติด้วยหรือเปล่าคะ
ก็แต่ละคนเนี่ยเมื่อกี้เราทานอาหารในร้านอาหารเนาะเห็นไหมบางโต๊ะกินเยอะมากเลยโดยเฉพาะฝรั่งอ่ะ
ค่ะ
พี่ว่าถ้าเขากินเยอะขนาดนั้นนะกินทั้งสลัดกินทั้ง
<laughs>
กลุ่มธัญพืชกินอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
อืมค่ะ
เขาไม่ต้องทานวิตามินเยอะก็ได้
อืม
แต่ถ้าบางคนเนี่ยกินนิดเดียวแบบคนไทยเราอ่ะทานนั่นนั่นหน่อยนี่หน่อยเนี่ย
เป็นเลยค่ะทานน้อยมาก
ใช่ทานน้อยเนี่ยต้องต้องหาเสริม
วิตามินจัดหนัก <laughs> โอเค
ค่ะ
โอ้ยก็เรียกได้ว่ามันก็แล้วแต่คนเนาะบางคนเนี่ยเขาก็
เข้าใจแล้วค่ะ
ไหววิตามินก็ซื้อได้แต่ว่าสามารถทดแทนด้วยอาหารได้เนาะแล้วก็เครื่องดื่มดีๆใช่ไหมคะพี่จี๊ดโอ้โห
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ควรจะต้องไปทานวิตามินจะได้ตีได้ไกลๆใช่
ยังไงดี โอ้
คือ
ไหมคะ
โหดีไหมคะพี่จี๊ดเป็นคนตีไกล
คือถ้าถ้าถ้ากินกิน ใช่ค่ะ มันก็ช่วยได้นะคะแต่ว่าใดๆนะมันอยู่ที่ระเบียบวินัยระเบียบวินัยไม่เพียงแค่เป็นการซ้อมกอล์ฟนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ระเบียบวินัยในการกินด้วยระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตด้วยคนเราต้องมีระเบียบวินัยในการดำเนินชีวิตค่ะ
อืมค่ะ อืมจริง
โอ้โห
นะคะจริงด้วยค่ะ
ก็จริงเนาะโหท่านผู้ชมคะ เรียกว่าเนี่ย อี พี เนี้ยนะคะ เหมือนเป็นการปลดล็อกเมย์และมาเรียเนาะ เพราะว่าเราสองคนเนี่ย ก็อย่างคุณมาเรียเนี่ยเขาจะทานน้อย เขาเน้นวิตามินนะคะ แต่ตัวเมย์เองอะทานเยอะนะคะ แล้วก็วิตามินบ้างนะคะ ก็เรียกได้ว่า อี พี เนี้ยเป็นที่ ได้ความรู้เนาะ อ่า โอเคค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้นะคะ เราสามคนเนี่ยจะต้องลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ กับสาระดีๆนะคะ รอติดตามค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้นะคะ เรามาพบกับผู้นำธุรกิจระดับประเทศ ท่านอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของกลุ่ม เจมาร์ท ท่านเป็นผู้นำที่เก่งกาจและเป็นต้นแบบในการใส่ใจดูแลตัวเองด้านสุขภาพ ให้แข็งแรงทั้งกายและใจ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ท่านก็นำพาธุรกิจให้เติบโตได้อย่างน่าทึ่งค่ะ ค่ะวันนี้เรามาฟังเคล็ดลับในการดูแลตัวเองของคุณอดิศักดิ์ผู้ก่อตั้งอาณาจักรเจมาร์ทค่ะ สวัสดีค่ะคุณอดิศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้รู้สึกแบบดีใจนะคะ ได้เจอตัวจริงเพราะตัวเมย์เองเนี่ยเมย์ก็เห็นท่านเป็นไอดอลนะคะ เพราะอยากที่จะประสบความสำเร็จอย่างท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะตอนเอ่อเมย์เนี่ยค่ะกับกับทางบ้านเนี่ยอยากจะรู้อะค่ะว่าในฐานะที่ท่านนะคะ เป็นผู้บริหารที่ดูหลายบริษัทนะคะเอ่อย่อมมีภารกิจต่างๆ มากมายอะค่ะ ท่านมีเคล็ดลับในการ ดูแลตัวเองอย่างไรให้ร่างกายมีพลังอยู่ตลอดเวลาคะ
ก่อนอื่นก็ต้อง ย้อนหลังไปตั้งแต่ตอนสมัยเรียน
ค่ะ
นะครับ ก็เล่นกีฬามาตลอดตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่อายุสิบห้า
อ๋อค่ะ
นะครับ ก็เล่นกีฬา จริงๆจังๆก็ตอนที่ได้รับทุนไปอเมริกา
อื
ในฐานะ
ม
ของ นักเรียนแลกเปลี่ยน เอ เอฟเอส
ค่ะ อืม
พอเวลาไปอยู่อเมริกาเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเขา บ้าคลั่งกัน ตามฤดู
อืม
ฤดู หนาวเขาก็จะมีกีฬาไม่ว่าจะเป็นบาสไม่ว่าจะเป็นมวยปล้ำ
ค่ะ
ผมก็ไปเล่นมวยปล้ำ
อืม
พอฤดู อ่าซัมเมอร์เขาก็จะมีกอล์ฟเขาจะมีเบสบอล
ค่ะ
เราก็ไปเล่นกอล์ฟกับเบสบอล
ค่ะ
นะครับ อ่า แล้วก็มีกีฬาอย่างอเมริกันฟุตบอลอย่างอะไรแต่ว่า
อืม
ตัวเราเล็กเราเสียเปรียบเราก็เลยไม่ได้เล่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากตรงนั้นมาพอกลับมาอยู่เกษตร ก็กลับมาเล่น ไม่ใช่เบสบอลแต่เป็นซอฟต์บอล
ค่ะ อ๋อ
ก็ตรงนั้นก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่เล่นมาจริงๆจังๆแปดปี
อ๋อ อืม
นะครับ พอทำงานก็ยังเล่นกีฬาก็มาตีแบด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
จน ชอบกีฬา หลายๆอย่าง
ค่ะ
จนพอมาทำธุรกิจเอง
ค่ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งป่วย
ค่ะ
พอป่วยอ่ะเราก็ ออกไปทำ ธุรกิจเต็มที่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าจากนี้ไปก็ต้องห้ามป่วย
อืม
เพราะฉะนั้น พอคิดว่าห้ามป่วยอ่ะเราก็เลยต้องหากีฬาเล่นนะครับ
ค่ะ
ตลอดเวลาก็ ที่ซีเรียสมากที่สุดตอนทำงานก็คือกอล์ฟนะครับก็เล่นกอล์ฟ หนักมาก อยู่สักประมาณยี่สิบปี
โอ้โฮ
แล้วก็หยุดไป
ค่ะ
นะครับ แล้ว พอหยุดก็ต้องหากีฬาอื่นเล่น
ค่ะ
ตอนนี้ก็มาเล่น ฟุตบอล
โอ้โห
นะครับ พอเล่นฟุตบอล เราก็คิดว่าอ่ะมันมีอีกกีฬาหนึ่งที่ไม่หนัก ก็มีพิกเกอร์บอล
อ๋ออืมกำลังคิดนะคะ
นะครับ ก็ ก็มีสนามอยู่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 ที่บ้านเนี่ยนะครับ
อ๋อ
พอเวลาเราชอบกีฬา เราก็คิดว่าเราจะใช้เวลากับกีฬามากขึ้นเพื่อให้สุขภาพ ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วเราสามารถทำธุรกิจได้ไม่มีไม่มีปัญหา ก็ แบ่งเวลานะครับแล้วก็พยายามจัดสรรเวลาแล้วก็
ค่ะค่ะ
ต้องแน่ใจว่าร่างกายของเราแข็งแรง
ค่ะค่ะ
อยู่ตลอดเวลา
ค่ะโอ้โหเรียกว่าเป็นสายกีฬาตัวจริงเลยใช่ไหมคะ
ก็ชอบชอบมากชอบมาก
อ๋อค่ะแล้วที่ผ่านมาค่ะเมย์มองว่าเอ่อในอดีตในเรื่องของแบบเศรษฐกิจมันทำให้เราอ่ะมีความเครียดและกดดันอยู่ตลอดเวลานะคะท่านมีวิธีการจัดการความเครียดยังไงอะคะ
เวลาเล่น
ค่ะ
กีฬาเนี่ย มันเหมือนกับทำให้เรา
อ๋อ
ไม่ได้คิดถึงอย่างอื่น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่ากีฬาก็ทำให้เราสามารถ ลด pressure
ค่ะ
นะครับแล้วสามารถทำให้เราเนี่ย มีสุขภาพดี
อืม
ความมีมีมีความแข็งแรงทางด้านทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจ
ค่ะ ค่ะอืม
นะครับแล้วกลับพอกลับมามาเจอปัญหา
ค่ะ
เราก็คิดว่า เออเราก็เอามันได้
ค่ะ
ไม่ว่ามันจะหนักขนาดไหน
ค่ะอืมแล้วพอดีแบบว่าหลายๆท่านเนี่ยเขาคิดว่าการที่เป็นผู้บริหารอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราไม่มีเวลาดูแลตัวเองนะคะแต่เมย์เห็นว่าท่านนะคะเหมือนสร้างสมดุลชีวิตได้อย่างดีเลยอะค่ะทีเนี้ยค่ะคือท่านนะคะมีวิธีพักผ่อนหรือว่าสร้างพลังใจยังไงอะคะ
นะครับ ถ้าบอกว่าพักผ่อนน่ะ
ค่ะ
เที่ยงคืน
อืม
จนถึงเจ็ดโมง
ค่ะ
ผมคิดว่ามากพอนะครับในการพักผ่อน
ค่ะอืม
แต่ ถ้าจะมาสร้างพลัง แล้วก็ให้เราสามารถสู้กับ ปัญหาแล้วก็
อืม
วิกฤตอะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่ามันต้องอยู่ที่
ค่ะ
ใจของแต่ละคน
อืม
ว่าใจเนี่ย เราใช่นักสู้ตัวจริงหรือเปล่า
ค่ะ
กีฬาเนี่ยจะบอกว่า คุณคือใคร
ค่ะอืม
จากกีฬา
ค่ะ
เพราะ ผมเคยเล่นกีฬาแล้วแพ้
ค่ะ
จนผมไปเรียน
อืม
เรียนแบบจริงๆจังๆแล้วกลับมาชนะ
ค่ะ
นะครับ ก็แสดงว่าเราเนี่ย โดยพื้นฐานแล้ว ไม่ต้องการเป็นผู้แพ้
อ๋อ
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปหาไปเรียน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลับมาชนะให้ได้มันก็เหมือนเกมธุรกิจที่
อืม ค่ะ
ในบางครั้งเราอาจจะขาดทุน
ค่ะ
แล้วเราคิดว่าเรา
อืม
น่าจะได้ประสบการณ์อะไรจากการขาดทุนนั้นแล้วเราก็เอามาปรับเปลี่ยนแล้วก็สู้กับมันแต่ถ้าหากคุณไม่สู้ ตอนนั้นเนี่ยคุณก็ไม่มีโอกาสชนะละ
โอ้โฮ
คุณก็ยอมแพ้มันไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นกีฬาเนี่ยก็ มันจะบอกตัวตนของคุณนะคือใคร
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
โหยฟังแล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจ <laughs> ขึ้นมาเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็อีกเรื่องจากที่เมย์ดูนะคะท่านยังดูแข็งแรงและยังดูแบบหนุ่มอยู่อะค่ะเมย์อยากจะถามเคล็ดลับในเรื่องของเอ่ออาหารและเรียกว่ากิจกิจวัตรประจำวันของท่านนะคะเหมือนดูแลอะไรตัวเองเป็นพิเศษไหมคะ
ขอบคุณครับที่บอกว่าหนุ่มอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วก็ จะเจ็ดสิบละหก หกสิบเก้านะครับ
นึกว่าห้าสิบ <laughs> ค่ะ
<laughs> หกสิบเก้านะครับแต่ว่า
โอ้โหค่ะ
พยายามนะครับเล่น
ค่ะ
กีฬาแล้วก็สิ่งหืนึ่งที่
อ ม
ถ้าใครทำธุรกิจอ่ะ
ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องร่างกายเนี่ยสำคัญที่สุด
อืม อื
ก็จะต้องมีเรื่องฟิตเนส
ม อาค่ะ
นะครับ ผมก็เริ่ม
อืม
ฟิตเนสมาเมื่อสักสามสิบปีที่แล้ว
โอ้โฮค่ะ
นะครับแต่ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ
ค่ะ
ทำมากทำน้อยแล้วแต่แล้วแต่เวลาแล้วแต่ความสามารถ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ต้องห้ามต้องห้ามละเลยมัน
อืม อ๋อค่ะโอ้โฮเป็นแบบเป็นเหมือน
นะครับ
weight training อะไรไหมคะหรือว่าเป็น cardio
แต่ training ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นเป็น weight training
ค่ะอ๋อ
แต่เนื่องจากเราไม่ใช่แบบต้องการให้มันมีกล้ามแบบ
ค่ะ
กล้ามปูหรือว่าไป
ค่ะ ค่ะ
เล่นกล้ามขนาดนั้นเพียงแค่เราให้มันมีกล้ามเนื้อเพื่อวิ่งได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยกของได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้โฮ
ส่วนส่วนส่วนเรื่องเมื่อกี้ที่ถามเรื่อง
ค่ะ
โภชนาการเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่า เมื่อก่อนก็ทานทานแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยคิดอะไรนะครับก็ทานทุกอย่าง
อืม
นะ แล้วแล้วโดยเฉพาะ สมัยวัยรุ่นเนี่ยที่หนักก็คือพวกแอลกอฮอล์
อื
นะครับแต่พออายุมากขึ้นเนี่ย
ม
ก็กลับมาดูเรื่องโภชนาการมากขึ้นนะครับ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็ทานให้มันน้อยลง
ค่ะ
น้อยลงในที่นี้หมายถึงพวกอาหารเมนหลักอ่ะก็น้อยลง
อืม
แล้วก็แอลกอฮอล์ก็น้อยลง
อ๋อ
นะครับ
โห เรียกว่าแบบแต่ว่าเท่าที่เมย์เห็นอายุแล้วตกใจมากเพราะว่าดูจากจริงๆแล้วเมย์นึกว่าสักประมาณห้าสิบหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณครับจะเอาอะไรดี
<laughs> โอเคค่ะ ท้ายนี้นะคะเมย์อยากให้ท่านนะคะช่วยฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่อยากที่จะประสบความสำเร็จอย่างท่านและยังอยากที่มีร่างกายที่แข็งแรงอะค่ะ
เอ่อ อันแรกก็เอาชนะตัวเองให้ได้ก่อนว่า
ค่ะ
ตื่นมาตอนเช้าอ่ะ เอ่อไปทำเวทได้ไหม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ออกมาเดินได้ไหมนะครับออกมาวิ่งได้ไหม
อื ม ค่ะ
แล้วก็ออกมายืดยืดตัวได้ไหม stretching
อื ม
นะครับ
ค่ะ
จริงๆร่างกายคนเราต้องการแค่นั้นนะครับส่วนถ้าคุณอยากจะมี
ค่ะ
กิจกรรมที่หนักกว่านั้นเนี่ย
ค่ะ
คุณก็ ไปเล่นในกิจในในกีฬาที่คุณชอบ
ค่ะ
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่ชอบอยู่ก็คือฟุตบอลกับพิกเกิลบอลนะครับก็จะมีเวลาที่เล่นตรงนี้เนี่ยหนัก อาทิตย์ละครั้ง
โอ
นะครับก็
้
เรียกเหงื่อแล้วก็สร้าง ยังสร้างกล้ามเนื้ออยู่นะครับแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าส่วนไหนของร่างกายอะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่มันเริ่ม ส่งอาการ
ค่ะอืม
อย่างเช่นหัวเข่า
อืม
อย่างเช่นน่อง
ค่ะ
นะครับกล้ามเนื้อน่อง
ค่ะ
หรือ กล้ามเนื้อ ข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ถ้ารู้ว่าเราเริ่มมีอาการเราก็จะไป
ค่ะ
maintenance
ค่ะ
ซึ่งผมเองผมก็มีคุณหมอที่ดูแล อยู่แล้วก็
อื
น่าจะเป็นมือหนึ่ง
มโอ้โหค่ะ
ก็ก็ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ขอ
ค่ะ
เอ่ยชื่อคุณหมอวสุนะครับคุณคุณหมอเต้
อืม ค่ะ
ก็ ก็จะรักษาทำให้เราไม่ต้องไปพันนู่นพันนี่
ค่ะ
เจ็บข้อนู่นข้อนี่ เวลาเล่นเนี่ยก็ไม่ได้พันอะไร
อืม
นะครับมีก็ เวลา วิ่ง ถ้าเรารู้ว่าเราเจ็บส่วนไหนเราก็ไป
ค่ะอ๋อค่ะ
ดูแลรักษานะครับ
โอ้โห เรียกว่าแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็คือว่าวันนี้เมย์รู้สึกว่าเดี๋ยวเมย์จะเอาสิ่งที่ท่านบอกเนี่ยค่ะมาปรับใช้นะคะ เพราะว่าตัวเมย์เองเนี่ยก็เป็นเหมือนคนรุ่นใหม่นะคะที่อยากที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นคนที่รักสุขภาพด้วย แล้วก็เห็นท่านเป็นต้นแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะทางรายการนะคะต้องแบบขอบคุณท่านมากนะคะที่มาแชร์เคล็ดลับนะคะอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ